ณ นครอโยธยาอันรุ่งเรือง แผ่นดินสงบร่มเย็นผู้คนอยู่ด้วยความเมตตา แต่ในคืนหนึ่ง ท้องฟ้ากลับสั่นไหวด้วยแสงประหลาดจากดวงดาว ฤาษีผู้เฒ่าบนเขาศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นนิมิต ท่านกล่าวเพียงว่า ผู้รักษาธรรมกำลังจะถือกำเนิด ไม่นานนัก พระมเหสีของท้าวทศรถก็ประสูติพระโอรส พระนามว่าพระราม ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระรามมิได้เป็นเพียงกุมารธรรมดา ดวงตาของพระองค์สงบนิ่ง แต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกอบอุ่นใจ ฤาษีวิศวามิตรเดินทางมายังราชสำนัก เมื่อได้ทอดพระเนตรพระราม ท่านก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า โอรสองค์นี้มิใช่เพื่อครองบัลลังก์เท่านั้น แต่เกิดมาเพื่อปกป้องโลก คืนนั้นเอง พระรามทรงฝันถึงคันศรศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งแสงอยู่กลางหุบเขาลึกลับ เสียงหนึ่งดังขึ้นในความฝันอย่างแผ่วเบา เมื่อถึงเวลาเจ้าจะต้องออกเดินทาง เพื่อพิสูจน์หัวใจของตนเอง และนับจากคืนนั้น ชะตาชีวิตของพระรามก็เริ่มเคลื่อนเข้าสู่เส้นทาง แห่งการผจญภัยที่ไม่มีผู้ใดหวนกลับเป็นคนเดิมได้อีก สายลมแห่งโชคชะตากำลังพัดพระองค์ออกจากกำแพงวัง สู่โลกกว้างอันเต็มไปด้วยปริศนา ตำนานพระรามเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะ นครอโยธยาเมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองดุจแสงทอง ผู้คนอยู่กันอย่างสงบเพราะกษัตริย์ทรงครองแผ่นดินด้วยธรรม แต่คืนหนึ่ง ท้องฟ้ากลับเปล่งแสงประหลาดดาวหลายดวงส่องประกายพร้อมกัน ราวกับกำลังบอกเหตุบางอย่างแก่โลก บนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ฤาษีวิศวามิตรนั่งหลับตาอยู่หน้ากองไฟ จู่ๆลมแรงก็พัดวนรอบกายท่าน ท่านลืมตาขึ้นแล้วกล่าวเสียงเบา ผู้รักษาธรรมกำลังถือกำเนิดแล้ว ในคืนเดียวกันนั่นเอง พระมเหสีแห่งท้าวทศรถประสูติพระโอรสผู้มีรัศมีผ่องใส พระนามว่าพระราม ตั้งแต่วินาทีแรกที่พระรามลืมพระเนตร ทั่วทั้งวังก็เงียบสงบอย่างน่าประหลาด แม้เด็กทารกจะไม่ร้องไห้ แต่กลับยิ้มอย่างอ่อนโยนราวกับเข้าใจโลกใบนี้แล้ว หลายปีผ่านไป พระรามทรงเติบโตเป็นกุมารผู้มีจิตใจเมตตา ไม่รังแกใครไม่หลงในอำนาจ แต่กลับชอบฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และการยิงศรด้วยความตั้งใจ ทุกครั้งที่ทรงจับคันศร หัวใจของพระองค์จะเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกหาอยู่ วันหนึ่งฤาษีวิศวามิตรได้เดินทางมายังพระราชวัง เมื่อสายตาของท่านสบกับพระราม ท่านก็ยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวกับท้าวทศรถว่า โอรสองค์นี้มิได้เกิดมาเพื่ออยู่แต่ในกำแพงวัง แต่เกิดมาเพื่อปกป้องความถูกต้องของแผ่นดิน คืนนั้น พระรามทรงสุบินประหลาด พระองค์ยืนอยู่กลางหุบเขามืด เบื้องหน้าคือคันศรสีทองเปล่งแสงสว่างดุจอาทิตย์ และมีเสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างสงบ หากเจ้าปรารถนาจะรักษาธรรม เจ้าจงกล้าเดินออกไปเผชิญชะตาของตนเอง พระรามสะดุ้งตื่น หัวใจสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โดยไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป เส้นทางชีวิตของเจ้าชายแห่งอโยธยากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และการเดินทางของพระรามผู้ถือศรแห่งธรรม ได้เริ่มขึ้นแล้ว รุ่งเช้าวันใหม่แห่งนครอโยธยา แสงแดดอ่อนส่องต้องยอดปราสาท แต่ในหัวใจของพระรามยังไม่อาจสงบลงจากสุบินในยามค่ำคืน ภาพคันศรสีทองที่เปล่งแสง ยังติดอยู่ในพระเนตรไม่รู้เลือน ขณะพระรามกำลังฝึกยิงศรอยู่ในลานวัง ฤาษีวิศวามิตรก็เดินเข้ามาอย่างเงียบสงบ พระรามรีบถวายความเคารพ แต่ฤาษีกลับจ้องพระพักตร์ของพระองค์นิ่งนาน ราวกับกำลังมองทะลุไปถึงดวงใจ เจ้าชาย เมื่อคืนนี้ เจ้าฝันเห็นคันศรศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ พระรามทรงตกพระทัย เพราะยังไม่เคยเล่าเรื่องความฝันนี้แก่ผู้ใด พระองค์พยักหน้าช้าๆ ฤาษีวิศวามิตรยิ้มบางๆ นั่นไม่ใช่เพียงความฝัน แต่คือเสียงเรียกจากชะตา จากนั้นท่านจึงเล่าว่า ลึกเข้าไปในป่าหิมพวัน มีคันศรโบราณที่ไม่มีผู้ใดยกขึ้นได้ คันศรนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และมั่นคงในธรรมเท่านั้น พระรามทรงฟังด้วยหัวใจสั่นไหว แล้วเหตุใดท่านจึงมาเล่าเรื่องนี้แก่ข้า ฤาษีตอบเพียงสั้นๆ เพราะเวลาได้มาถึงแล้ว ไม่นานนัก ท้าวทศรถทรงอนุญาตให้พระรามออกเดินทาง เพื่อไปช่วยเหลือฤาษีวิศวามิตรในการปราบอุปสรรคที่รบกวนป่าและสำนักฤาษี ก่อนออกจากวัง พระรามยืนมองนครอโยธยาจากเชิงประตูเมือง สายลมพัดผ่านพระพักตร์หัวใจของพระองค์เต็มไปด้วยทั้งความหวังและความไม่แน่ใจ นี่คือครั้งแรกที่พระองค์จะก้าวออกจากร่มเงาของวังหลวง เมื่อขบวนเล็กๆเคลื่อนเข้าสู่ป่าลึก เสียงนกเสียงลมและเงาไม้สูงใหญ่ ทำให้โลกเบื้องหน้าดูแตกต่างจากทุกสิ่งที่พระรามเคยรู้จัก และในยามที่พระองค์ก้าวเท้าเข้าสู่เขตป่าหิมพวันนั่นเอง หัวใจของพระรามก็สั่นไหวขึ้นอีกครั้ง ราวกับมีบางสิ่งกำลังเฝ้ารออยู่เบื้องหน้า การเดินทางสู่คันศรแห่งชะตาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆขบวนเล็กๆของพระรามและฤาษีวิศวามิตร ค่อยๆเคลื่อนลึกเข้าสู่ป่าหิมพวัน ป่าแห่งนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีแม้เสียงนกหรือเสียงสัตว์วิ่งผ่านพงหญ้า มีเพียงเสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้ง และเสียงลมหายใจของผู้เดินทาง ฤาษีวิศวามิตรหยุดกระทันหัน ที่นี่คือเขตของเงาอสูร พระรามทรงกำด้ามศรแน่น สายตากวาดมองไปรอบกาย ทันใดนั้นเอง เงาดำยาวผิดรูปคน ค่อยๆเคลื่อนผ่านต้นไม้ใหญ่ พื้นดินสั่นเบาๆ กลิ่นคาวบางอย่างลอยมากับลม เสียงต่ำทุ้มดังขึ้นจากความมืด มนุษย์ ผู้ใดกล้าล่วงล้ำเขตข้า จากหลังพุ่มไม้ อสูรร่างสูงใหญ่ปรากฏกาย ดวงตาสีแดงสลัวส่องประกายอยู่ใต้เงาไม้ มันคือ อสูรเงาป่า ผู้คอยรบกวนสำนักฤาษีมานานหลายปี ฤาษีวิศวามิตรกล่าวเสียงมั่นคง พระราม นี่คือบททดสอบแรกของเจ้า อสูรเงาป่าคำรามก้อง ก่อนจะพุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็ว พระรามตั้งสติไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ พระองค์ยกคันศรขึ้น แต่ยังไม่รีบปล่อยสาย พระรามมองเห็นแววตาของอสูร ที่มิได้มีเพียงความโหดร้าย แต่แฝงด้วยความเจ็บปวดและความหลงผิด หยุดเถิด เจ้าไม่จำเป็นต้องทำร้ายใครอีก พระสุรเสียงของพระรามสงบนิ่ง แต่มั่นคง อสูรชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง พระรามจึงปล่อยศร ศรสายเดียว พุ่งออกไปอย่างสง่างาม มิได้มุ่งสู่หัวใจ แต่มุ่งสู่เงามืดที่พันธนาการร่างของอสูรไว้ แสงสว่างอ่อนๆแผ่กระจายออกจากปลายศร เงาดำรอบกายอสูรถูกฉีกขาดออก อสูรทรุดลงกับพื้น ร่างกายสั่นเทา เสียงคำรามแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น ข้าถูกความแค้นครอบงำมานานเหลือเกิน ฤาษีวิศวามิตรหลับตาลง สวดมนต์เบาๆ ไม่นานนัก เงามืดก็สลายไปกับสายลม เหลือเพียงป่าที่เริ่มมีเสียงนกกลับมาอีกครั้ง ฤาษีมองพระรามด้วยแววตาเปี่ยมความเมตตา เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยหัวใจ พระรามยืนนิ่ง มองผืนป่าที่กลับมาสงบอีกครั้ง ในหัวใจของพระองค์ เริ่มเข้าใจแล้วว่า การเป็นผู้ถือศรแห่งธรรม มิใช่การปราบศัตรูให้พ่ายแพ้เท่านั้น แต่คือการปลดปล่อย ทั้งผู้อื่นและตนเอง และการเดินทางของพระราม ก็ยังคงต้องก้าวต่อไป หลังเหตุการณ์เงาอสูรสลายไป ผืนป่าหิมพวันก็ค่อยๆฟื้นคืนความมีชีวิต แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ เสียงนกและเสียงลำธารดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับป่าได้ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ พระรามและฤาษีวิศวามิตรเดินต่อไปจนถึงหุบเขาเล็กๆกลางผืนป่า ที่นั่นมีสำนักฤาษีเก่าแก่ตั้งอยู่ รายล้อมด้วยหินสูงและต้นไม้โบราณ เหล่าฤาษีออกมาต้อนรับด้วยความยินดี เมื่อเห็นวิศวามิตรกลับมาอย่างปลอดภัย ฤาษีชราผู้หนึ่งกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ตั้งแต่มีอสูรเงาป่ารบกวน พวกเรามิอาจทำสมาธิได้อย่างสงบอีกเลย วันนี้แผ่นดินคงได้ผู้คุ้มครองแล้ว พระรามก้มศีรษะอย่างอ่อนน้อม ข้ายังเป็นเพียงผู้เดินทาง มิใช่ผู้คุ้มครองดอกขอรับ คำตอบเรียบง่ายนั้นทำให้เหล่าฤาษีต่างพยักหน้าอย่างชื่นชม ยามค่ำกองไฟถูกจุดขึ้นกลางลานหิน ฤาษีวิศวามิตรนั่งตรงข้ามพระราม สายตาของท่านนิ่งลึกกบว่าทุกครั้ง พระราม พรุ่งนี้เราจะมุ่งหน้าไปยังหุบเขาศิลา พระรามเงยพระพักตร์ที่นั่นคือสถานที่เก็บรักษาคันศรศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเห็นในสุบิน ลมเย็นพัดผ่านกองไฟ เปลวไฟไหววูบวาบราวกับรับรู้คำกล่าวนั้นฤาษีวิศวามิตรกล่าวต่ออย่างช้าๆแต่จงจำไว้ผู้ที่ยกคันศรนั้นได้มิใช่ผู้แข็งแรงที่สุดหากคือผู้ที่ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจคืนนั้นพระรามนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังสำนักเสียงลำธารไหลเบาๆสายลมพัดต้องผิวกายอย่างอ่อนโยนแต่ในใจของพระองค์กลับเห็นภาพบ้านเมืองผู้คนและความทุกข์ของแผ่นดินพระรามค่อยๆเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้มิใช่เพื่อพิสูจน์ตนเองเท่านั้นหากเพื่อเตรียมหัวใจให้พร้อมแบกรับชะตาของผู้คนทั้งแผ่นดินก่อนหลับตาลงพระรามกล่าวกับตนเองอย่างแผ่วเบาหากข้าได้ครอบครองคันศรนั้นข้าจะไม่ใช้มันเพื่ออำนาจแต่จะใช้มันเพื่อปกป้องความถูกต้องใต้แสงดาวเหนือหุบเขาหัวใจของผู้ถือศรแห่งธรรมกำลังถูกหล่อหลอมอย่างเงียบงัน และรุ่งเช้าวันใหม่บททดสอบที่แท้จริงกำลังรออยู่เบื้องหน้ารุ่งอรุณแห่งหุบเขาศิลาหมอกขาวลอยคลอไปตามหน้าผาสูงแสงแดดแรกของวันส่องกระทบก้อนหินนับพันก้อนราวกับแผ่นดินกำลังตื่นจากการหลับไหลพระรามและฤาษีวิศวามิตรยืนอยู่เบื้องหน้าประตูหินโบราณ ที่มีลวดลายสลักเป็นรูปเทพและอสูร กำลังยืนประจันหน้ากันกลางลานหินกว้างคันศรสีทองเปล่งประกายตั้งตระหง่านอยู่บนแท่นศิลานั่นเองคันศรที่พระรามเห็นในสุบินทันทีที่พระองค์ก้าวเข้าไปใกล้พื้นศิลาก็สั่นไหวเบาๆเสียงหนึ่งดังขึ้นจากกรอบทิศผู้ใดปรารถนาจะถือศรแห่งธรรม จงเผชิญหัวใจของตนเองก่อนเบื้องหน้าพระรามภาพหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นกลางอากาศคือภาพนครอโยธยาที่ลุกเป็นไฟผู้คนวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงม และเหนือเมืองนั้นเงาร่างของพระรามเองยืนถือคันศรด้วยแววตาเย็นชาพระรามทรงนิ่งงันหัวใจสั่นสะท้านอย่างรุนแรงเสียงเดิมกระซิบอีกครั้งหากเจ้าถือครองพลังนี้เจ้าจะกลายเป็นเช่นนั้นหรือไม่พระรามหลับพระเนตรช้าๆในความมืดของหัวใจ พระองค์เห็นทั้งความกลัวความลังเลและความไม่มั่นใจในตนเองแต่ท่ามกลางความสั่นไหวเหล่านั้นพระรามกลับเห็นภาพหนึ่งภาพผู้คนยิ้มให้กัน เด็กน้อยวิ่งเล่นในลานวัง ชาวบ้านก้มกราบด้วยความศรัทธาพระรามเปิดพระเนตรแล้วกล่าวด้วยสุรเสียงหนักแน่นข้าไม่อาจรับประกันว่าข้าจะไม่ผิดพลาดแต่ข้าจะไม่ยอมให้พลังใดเปลี่ยนหัวใจของข้าทันใดนั้นภาพนิมิตทั้งหมดก็สลายไปลานศิลากลับคืนสู่ความเงียบสงบฤาษีวิศวามิตรพยักหน้าช้าๆเจ้าได้เลือกแล้วเลือกที่จะไม่หนีความกลัวของตนเองพระรามก้าวไปยืนต่อหน้าคันศรศักดิ์สิทธิ์พระหัตถ์สัมผัสด้ามศรอย่างแผ่วเบา ในเสี้ยววินาที แสงอ่อนโยนก็ไหลผ่านพระวรกาย คันศรมิได้ต่อต้าน พระรามยกมันขึ้นจากแท่นศิลาได้อย่างสงบ ไม่มีเสียงฟ้าผ่า ไม่มีแรงสั่นสะเทือน มีเพียงสายลมอุ่น พัดผ่านหุบเขาศิลา ฤาษีวิศวามิตรกล่าวเสียงแผ่ว แต่หนักแน่น ตั้งแต่วินาทีนี้ เจ้า คือผู้ถือศรแห่งธรรม พระรามยืนนิ่ง ถือคันศรสีทองไว้ในพระหัตถ์ แต่ในหัวใจของพระองค์ กลับรู้ดีว่า การได้คันศรมา ไม่ใช่จุดจบของการเดินทาง หากคือ จุดเริ่มต้นของภาระอันยิ่งใหญ่ ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า หลังจากพระรามยกคันศรศักดิ์สิทธิ์ออกจากแท่นศิลา หุบเขาศิลาก็กลับสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ความสงบนั้นอยู่ได้ไม่นาน ท้องฟ้าเหนือหุบเขา พลันมืดครึ้มราวกับเมฆถูกดึงเข้าหากัน เสียงปีกขนาดใหญ่กระพือสะเทือนผืนอากาศ เหล่าฤาษีต่างเงยหน้ามองฟ้า เงาร่างมหึมาบีนวลอยู่เหนือหน้าผา ก่อนจะร่อนลงบนลานศิลาอย่างสง่างาม มันคือพญาครุฑผู้พิทักษ์ฟากฟ้า ขนสีทองแดงส่องประกายใต้แสงแดดที่หลุดลอดเมฆ ดวงตาคมกริบมองตรงมายังพระราม ฤาษีวิศวามิตรรีบก้มศีรษะ ขอคารวะผู้พิทักษ์แห่งสวรรค์ พญาครุฑกล่าวด้วยสุรเสียงดังกังวาน ผู้ถือศรแห่งธรรม เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกจริงดังคำพยากรณ์ พระรามก้มพระเศียรอย่างนอบน้อม พญาครุฑก้าวเข้ามาใกล้ สายตาหนักแน่นจับจ้องคันศรในพระหัตถ์ แต่จงฟังให้ดี เสียงของพญาครุฑแผ่วลง คันศรนี้มิได้มอบพลังให้เจ้า หากแต่มันจะขยายหัวใจของเจ้า พระรามชะงัก หากหัวใจเต็มไปด้วยเมตตา พลังของมันจะปกป้องผู้คน แต่หากวันใด หัวใจของเจ้าถูกความโกรธความหลงหรือความทะยานครอบงำ ศรเดียวกันนี้จะนำพาหายนะมาสู่แผ่นดิน สายลมแรงพัดผ่านลานศิลา ผ้าคลุมของพระรามปลิวไหว พญาครุฑกล่าวต่อ และจงระวัง ผู้หนึ่งกำลังเฝ้ามองเจ้าอยู่ในเงามืด เขามิได้ต้องการคันศร แต่ต้องการหัวใจของผู้ถือมัน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบกายเย็นเยียบลงในทันที พระรามกำคันศรแน่น ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใด ใช้พลังนี้ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ พญาครุฑมองพระรามนิ่งนาน ก่อนพยักหน้าเบาๆ จงรักษาคำพูดนี้ไว้ให้มั่น ในวันที่เจ้าต้องเลือกระหว่าง หน้าที่กับหัวใจ สิ้นเสียงนั้น พญาครุฑก็กระพือปีกครั้งใหญ่ ร่างมหึมาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆดำค่อยๆสลาย แสงแดดกลับสู่หุบเขาอีกครั้ง พระรามยืนมองท้องฟ้าเงียบงัน คำเตือนของพญาครุฑดังก้องอยู่ในหัวใจไม่รู้เลือน และในเงามืดของผืนป่าไกลออกไป ดวงตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมายังคันศรศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบงันยามอาทิตย์คล้อยต่ำ พระรามและฤาษีวิศวามิตรออกเดินทางจากหุบเขาศิลา เส้นทางเบื้องหน้า คือป่าทึบที่ยังไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบย่างมานาน เสียงใบไม้ไหว เหมือนมีใครบางคนเดินตามอยู่ไม่ห่าง พระรามรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองจากด้านหลัง แต่พระองค์มิได้หันกลับไป ฤาษีวิศวามิตรเอ่ยขึ้นเบาๆ เขาเริ่มขยับแล้ว พระรามชะงักก้าวเท้า หมายถึงผู้ที่พญาครุฑเตือนหรือขอรับ ฤาษีพยักหน้า ใช่ ผู้แสวงหาอำนาจจากความว่างเปล่าในใจตนเอง ยามค่ำ ทั้งสองหยุดพักที่ลานหินเล็กๆกลางป่า กองไฟถูกจุดขึ้น เปลวไฟส่องเงาไม้ยาวทอดบนพื้น ขณะพระรามกำลังนั่งสงบจิต เงาหนึ่งก็ไหววูบผ่านหลังต้นไม้ รวดเร็ว จนแทบมองไม่เห็น พระรามลืมพระเนตรทันที เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืด ผู้ถือศรแห่งธรรม น้ำเสียงนั้นนุ่มลึก เหมือนสายลมยามราตรี ร่างของชายผู้หนึ่งค่อยๆก้าวออกมาจากเงาไม้ สวมผ้าคลุมสีดำสนิท ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตากลับลึกกล้ำเกินคาดเดา ฤาษีวิศวามิตรลุกขึ้นยืน อสูร หรือมนุษย์กันแน่ เจ้าคือผู้ใด ชายผู้นั้นยิ้มบางๆ ข้าเป็นเพียงผู้เดินทาง เช่นเดียวกับพวกท่าน เขาหันสายตามาที่พระราม แต่ต่างกันตรงที่ ข้าไม่เชื่อในคำว่า ธรรม บรรยากาศรอบกองไฟ เย็นลงอย่างน่าประหลาด พระรามลุกขึ้นยืน สายตานิ่งสงบ หากเจ้าไม่เชื่อในธรรม เหตุใดจึงติดตามข้า ชายลึกลับเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวช้าๆ เพราะข้าอยากรู้ว่า ผู้ที่โลกเลือกจะยืนหยัดได้นานเพียงใด เมื่อความจริงอันโหดร้าย เข้ามาแทนที่ความศรัทธา ลมแรงพัดผ่าน กองไฟไหววูบ ฤาษีวิศวามิตรกล่าวเสียงเข้ม เจ้าต้องการสิ่งใดจากพระราม ชายผู้นั้นหัวเราะเบาๆ ข้าไม่ได้ต้องการคันศร คำพูดนั้นทำให้พระรามนึกถึงคำเตือนของพญาครุฑทันที ชายลึกลับจ้องพระรามตรงๆ ข้าต้องการเห็นหัวใจของเจ้า แตกสลาย สิ้นคำ ร่างของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไปกับเงามืด ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย เหลือเพียงกองไฟที่ยังลุกอยู่กลางลานหิน พระรามยืนนิ่ง หัวใจหนักอึ้งอย่างประหลาด ฤาษีวิศวามิตรกล่าวเบาๆ เขาคือผู้บิดเบือนศรัทธา ไม่ฆ่า แต่ทำลายจากภายใน พระรามกำคันศรในมือแน่น เป็นครั้งแรกที่พระองค์รู้สึกว่าศัตรูที่แท้จริง อาจไม่ใช่อสูรในป่า หากคือเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในหัวใจของผู้คน หลังค่ำคืนแห่งเงามืด พระรามและฤาษีวิศวามิตรออกจากผืนป่า มุ่งหน้าไปยังเมืองชายแดนเล็กๆแห่งหนึ่ง เมืองนั้นควรจะคึกคัก เพราะเป็นเส้นทางค้าขายสำคัญ แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้า กลับเป็นถนนเงียบงัน ร้านรวงปิดตาย และไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่น พระรามหยุดยืนกลางประตูเมือง ที่นี่เงียบผิดปกติ หญิงชราคนหนึ่งค่อยๆเปิดประตูบ้านออกมา เมื่อเห็นผู้มาเยือน นางรีบยกมือไหว้ด้วยความหวาดหวั่น ท่านอย่าอยู่ที่นี่นานนักเลย พระรามเอ่ยถามอย่างสุภาพ เกิดสิ่งใดขึ้นกับเมืองนี้หรือ หญิงชราก้มหน้า พวกเราไม่ได้ถูกอสูรคุกคาม คำตอบนั้นทำให้พระรามและฤาษีวิศวามิตรชะงัก นางกล่าวต่อด้วยเสียงสั่น แต่ถูกคำพูด คุกคาม หญิงชราเล่าว่า ไม่นานมานี้ มีชายแปลกหน้าผู้หนึ่งเข้ามาในเมือง เขาไม่ได้ปล้น ไม่ได้ฆ่า เขาเพียงเดินไปบอกชาวบ้านทีละคนว่า ความดีไม่เคยช่วยให้ใครรอด คนซื่อสัตย์มักตายก่อน ผู้มีอำนาจเท่านั้นที่อยู่ได้ แรกๆไม่มีใครเชื่อ แต่คำพูดเหล่านั้นถูกกระซิบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากบ้านหนึ่ง สู่บ้านหนึ่ง จากใจหนึ่ง สู่ใจหนึ่ง ไม่นานนัก ผู้คนเริ่มหวาดระแวงกันเอง ไม่กล้าช่วยเหลือกัน ไม่เชื่อใจกัน เมืองทั้งเมือง จึงเงียบลง ไม่ใช่เพราะความกลัวอสูร แต่เพราะไม่มีใครเชื่อในกันแอละกันอีกแล้ว พระรามฟังด้วยหัวใจหนักอึ้ง นี่คือสิ่งเดียวกับที่ชายลึกลับคืนนั้นพูดไว้ ทำลายจากภายใน ฤาษีวิศวามิตรหลับตาแน่น ผู้บิดเบือนศรัทธา เริ่มลงมือแล้วจริงๆ พระรามมองไปยังถนนว่างเปล่า หากศัตรูใช้เพียงคำพูด ข้าจะใช้อะไรปกป้องผู้คนได้ ฤาษีมองพระรามด้วยแววตานิ่งลึก เจ้าไม่อาจยิงศรใส่ความสิ้นหวัง แต่เจ้าสามารถยืนอยู่ข้างผู้คนได้ พระรามพยักหน้าเบาๆ พระองค์เดินไปยังลานกลางเมือง นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ มิได้กล่าวปราศัย มิได้ยกตนเป็นผู้วิเศษ พระองค์เพียงช่วยชายชราหาบน้ำ ช่วยเด็กน้อยซ่อมล้อรถ ช่วยแม่ค้ากวาดหน้าร้าน ตลอดทั้งวัน พระรามอยู่ท่ามกลางผู้คน โดยไม่ถือศรในมือ เมื่อแสงเย็นเริ่มทอดลง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะของเด็กคนแรก แล้วอีกคนหนึ่ง ไม่นานนัก เสียงพูดคุยเบาๆ เริ่มกลับคืนสู่ลานเมือง หญิงชราคนนั้น ยืนมองอยู่ไกลๆ น้ำตากลอ แค่มีคนเริ่ม เมืองก็เริ่มหายใจได้อีกครั้ง พระรามยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจอ่อนโยงอย่างบอกไม่ถูก แต่ในเงาของหลังคาบ้านหลังหนึ่ง เงาร่างของชายผู้คุ้นตา ยืนพิงเสาไม้ ริมฝีปากยกยิ้มบางๆ น่าสนใจจริง ผู้ถือศรแห่งธรรม และเมืองที่เพิ่งเริ่มกลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง กำลังกลายเป็นสนามทดสอบหัวใจของพระราม อย่างเงียบงัน ค่ำคืนคลี่ตัวลงเหนือเมืองเล็กๆ แสงตะเกียงหน้าบ้านเริ่มส่องสว่างแทนความเงียบงันในวันก่อน ผู้คนเริ่มกลับมาเปิดร้าน เริ่มเอ่ยคำทักทายกันอีกครั้ง แต่ในหัวใจของพระราม กลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ยังไม่จบ บนหลังคาบ้านหลังหนึ่ง ชายลึกลับผู้บิดเบือนศรัทธา ยังคงยืนมองลานเมืองอย่างสงบนิ่ง เขาไม่รีบจากไป ราวกับกำลังรอบางอย่างฤาษีวิศวามิตรเดินเข้ามาข้างพระราม เขาจะไม่หนี เพราะชัยชนะของเขาไม่จำเป็นต้องเห็นเลือด พระรามพยักหน้า เขาต้องการให้ผู้คนกลับมาสิ้นหวัง อีกครั้ง ในยามดึก เสียงเอะอะดังขึ้นจากปลายถนน ชายสองคนกำลังโต้เถียงกันอย่างรุนแรง เรื่องสินค้าที่หายไปจากร้าน ฝูงชนเริ่มมุงดู เสียงกระซิบค่อยๆแทรกซึม ใครจะไปรู้ เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ซื่ออย่างที่คิด คนเรานี่ไว้ใจไม่ได้หรอก พระรามชะงัก คำพูดเหล่านั้นเหมือนเสียงสะท้อนของชายลึกลับในวันก่อน และในเงามืดของมุมถนน เขายืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่พูด ไม่ห้าม ไม่ยุยงตรงๆ แต่เพียงยืนอยู่ ราวกับเป็นเงาให้ความสงสัยเติบโต ฤาษีวิศวามิตรเอ่ยเสียงแผ่ว หากปล่อยให้เรื่องบานปลาย ความเชื่อใจก็จะพังทลายอีกครั้ง พระรามมองคันศรในมือ ครั้งแรกที่พระองค์รู้สึกว่าอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมือ อาจไร้ความหมายในเวลานี้ พระรามเดินฝ่าฝูงชนออกไป ยืนอยู่ระหว่างชายทั้งสอง ข้าขอเวลาสักครู่ เสียงรอบข้างเงียบลง พระรามไม่ได้ถามว่าใครผิด ไม่ได้ตัดสินว่าใครโกง พระองค์เพียงพูดด้วยน้ำเสียงสงบ หากพวกท่านยังเชื่อว่า เมืองนี้ควรเป็นที่ที่ลูกหลานอยู่ได้อย่างปลอดภัย ขอให้ความจริงสำคัญกว่าความสะใจ จากนั้นพระรามชวนทั้งสองฝ่าย ไปตรวจของที่ร้าน ไปถามคนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ ไปตามหาหลักฐานเล็กๆทีละอย่าง ใช้เวลา ไม่ใช่อำนาจ ไม่นานนัก เด็กคนหนึ่งก็วิ่งมาบอกว่า สินค้าที่หายไป ถูกย้ายไปผิดโกดัง ความเข้าใจผิด ค่อยๆคลี่คลาย ชายทั้งสองยืนนิ่ง ก่อนจะก้มศีรษะให้กันอย่างอายๆ ฝูงชนค่อยๆสลายตัว เมือง รอดจากความร้าวราน ไปได้อีกครั้ง บนหลังคา ชายลึกลับหรี่ตาลง รอยยิ้มบางๆเลือนหายไป เจ้าเลือกทางที่ยากกว่าสินะ ฤาษีวิศวามิตรกล่าวเบาๆ คืนนี้เจ้าเอาชนะเขาได้ โดยไม่ต้องยิงศรแม้แต่ดอกเดียว พระรามมองลานเมืองที่กลับมาสงบ ในหัวใจของพระองค์ เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ผู้ถือศรแห่งธรรม มิได้วัดกันที่ความแม่นของลูกศร แต่วัดกันที่ความกล้า ที่จะยืนอยู่ท่ามกลางความแตกแยก โดยไม่เลือกฝ่ายของความเกลียดชังรุ่งเช้าวันใหม่ แสงทองอ่อนของอาทิตย์สาดส่องเหนือเมือง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องลานเมืองอีกครั้ง ผู้คนกลับมาทำงานทำความสะอาดซ่อมแซมบ้านเรือน และเริ่มช่วยเหลือกันดังเช่นเดิม พระรามยืนอยู่กลางลาน คันศรสีทองอยู่ในพระหัตถ์ แต่ครั้งนี้พระองค์มิได้รู้สึกถึงอำนาจที่เหนือใคร เพราะพระองค์รู้แล้วว่าอำนาจที่แท้จริงมิใช่ศร แต่คือหัวใจที่มั่นคงและเมตตา ฤาษีวิศวามิตรเดินเข้ามา สายตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ เจ้าผ่านทุกบททดสอบแล้ว ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยความเข้าใจ พระรามทอดสายตามองผู้คนรอบตัว หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง ชายลึกลับผู้บิดเบือนศรัทธา ไม่ปรากฏตัวอีก ราวกับเข้าใจแล้วว่า แม้เขาจะพยายามหว่านความสงสัยและความสิ้นหวัง แต่หัวใจที่มั่นคงของพระราม สามารถชี้ทางสว่างให้ผู้คนกลับมาเชื่อใจและรักกันได้ ท้องฟ้าสว่างไสว สายลมพัดเอาความอบอุ่นผ่านเมือง พระรามยกคันศรขึ้น มิใช่เพื่อสังหารหรือทำลายใคร แต่เพื่อสัญญากับตนเองและผู้คน ข้าจะรักษาแผ่นดินนี้ และหัวใจของผู้คน ด้วยทุกสิ่งที่ข้าเป็น เสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงสนทนาเบาๆของผู้คน และเสียงลมในต้นไม้ กลายเป็นเพลงแห่งความหวัง ที่ดังขึ้นทุกหนแห่ง พระราม ผู้ถือศรแห่งธรรม มิได้เป็นเพียงเจ้าชายหรือวีรบุรุษ แต่เป็นผู้พิทักษ์หัวใจของแผ่นดิน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าจะอุปสรรคใด หรือความมืดใดมาปกคลุมโลก ผู้คนยังคงจำได้เสมอว่า ความกล้าและหัวใจที่มั่นคง สามารถเปลี่ยนโลกให้สว่างไสวได้